ชื่อตอสอะได้มาจากอะไร
ฮัลโหล
มีคนถามเยอะมาก
อยากกินอีกอ่ะพี่
มันมาจากตั้งแต่ก่อนเข้ากองแล้ว
นั่นไงมันอ้วนมาก
ไม่อ้วน
เราตอนนั้นวิดีโออันนี้เขาเรียกอะไรอะไลฟ์ใช่ไหมสี่
มื้อเช้ามื้อเช้า
รักพี่สัตว์
จอตอนนั้นมี
คุณแม
พี่ฟ้า
่
มีหนู มีไอเพชรไอเตย แล้วเหมือนเขาอะคุยกัน topic เรื่องวัยรุ่นอะไรนะ
นี่ต้มยำหมูพิเศษหนึ่งค่ะ
ชายแท้เล็บเจลอะว่าพวกเราเป็นชายแท้เล็บเจล
อ่า
มันก็เลยกำเนิดชื่อโป่งกับตุ้ย อ่า แล้วก็พี่ฟ้าชื่ออะไรแล้ว ตอนนี้คือกูจำได้แต่เสียเบิ้มแล้วไง <laughs> แต่สมัยนั้นนะพี่ฟ้าก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งเหมือนกัน แล้วนี่ก็เลยถามเพื่อนว่า เออแล้วเนี่ยชื่ออะไรดี ฉันก็เป็นวัยรุ่นแบบชายแท้เล็บเจลเหมือนกัน ไอเพชรมั้งมันก็เลยคิดให้ เพราะมันชื่อตุ้ยไง มันก็เลยคิดให้ว่านี่ชื่อตอสเออมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงชื่อตอส ในเวอร์ชั่นแบบชายแท้เล็บเจลอ่า
หนูกินอันนี้มื้อเย็นหนูไม่ต้องกินเยอะ
พี่ฟ้าว พี่ฟ้าชื่อพี่ฟ้าว
ไม่ต้องกินแป้ง เปล่า
ใช่ เรามันเป็นคนหล่อไง
ฮัลโหล ช่วยมาควบคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่สิหลาย
ฟ้าชื่ออะไรนะ เปล่า
อืม
รอบเหรอ
เปล่ากับปริงเหรอ
อืม